มาตามนัด มีคนบอกว่าเมื่อคืนนี่ออกมาไลฟ์สดว่าท้าให้ไปหาบ่มีผู้ใดไปหานางดอก ซึ่งมันบ่มีผู้ใดไปหากันอยู่เรือนดอก เป็นบ้า นี่เขานัดกันของลาของการนี่ เขาไม้เซินไปแล้วเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ เทื่อนี้เทื่อที่สามแล้วมื้ออื่นนี่เข้ามา หรือสิมามื้อนี้ก็ได้ คันบ่มีค่าน้ำมันรถหั้นสิเอาให้ ฮีบฟ้าวมา บ่ทันตอนเช้าก็ตอนแลงก็ได้ เข้ามาเคลียร์ซะ เขาไม้เซินไปนั่น เขาเอิ้นมาให้เอาคำให้การน่ะ ให้ปากคำนะ เข้ามาแหน่ สองเทื่อแล้ว บ่ได้รับซะบ่จดหมายน่ะ
สบายดีทุกคน
มาให้การเขาแหน่ คันบ่มีค่าน้ำมันรถสิเอาให้เด้อ เอาให้ แต่กี้ยืมเงินเท่านั้นเท่านี้ก็ยังยืมเนาะ สิเอาให้ซื่อๆดะ
มา
มามา บ่ได้รวยดอก
มาไกล่เกลี่ยกันให้มันแล้วเนาะ
แต่อยากให้มันแล้ว อย่าเก่งแต่ปากหลาย มันเป็นเดือดเป็นร้อนกะเดียกะด้อ
แล้วโง่นี่เด้อนี่ เออ
ฟ้าวมา มื้ออื่นนี่มื้อสุด มื้ออื่นนี่เขานัดมานี่มาโลด คันบ่ทันมื้อ มื้ออัน อันนี้ก็ได้ มื้อนี้มาเลย เอาแล้วมาหาเขา มาเคลียร์มันแล้วซะ ดีกว่าปากกัดตีนจิกอยู่ทั้งเอื้อยทั้งน้องน่ะ น่าตาหน่าย บ่ได้มีเวียกมีงานหาสิแตกหยัง ดึงว่าหอยตัวเอง หึนเขา <laughs> ดึงให้ทื่น เอื้อยกะน้องกะพอๆกัน โอ้ สวย อืม
ผู้ใดเกี่ยวข้องก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้อง มาเว้ากันให้มันแล้ว แม่นสิมาตบมาตีมาด่ากันเนาะ แล้วก็แล้วต่างคนต่างทำมาหากินไผมัน อยู่ไผอยู่มัน ใช้ชีวิตแบบ
เออ
ไผลาวเนาะพี่น้อง
เอามาอยู่นางค่ะฮัลโหล
ทุกคนก็เอาตัวรอดทุกคน แต่ว่าก็ มา มา มาให้มันแล้วซะ
อันนี้มันมีประโยชน์ หาแสงเพีย เจ้าบ่มักบ่ใดของใดของเขา เจ้าก็ฟ้าวมา นะคะ
บ่แม่นเป็นนำเจ้างามขึ้นบ่ หรือว่าแนวใด เขาจั่งยังคิดฮอดเจ้าอยู่
สงสาร
<laughs>
ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
ที่จริงก็มาโอ้มาลมกันเนาะ ให้มันแล้วซะ
เออก็ดีกว่าเว้านัดว่า
เพราะว่า
มึงจั่งซั้นจั่งซี้ โอ
เออ เพราะว่า
้ ย
น้องเพิ่นก็บ่ได้อยากขอหยังดอก อยากให้มาเว้ากันแล้วก็คือจบ อยู่ต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าต่างคนต่างบ่ได้
บ่ต้องมาเว้ามาแขวะมาหยังดอก มาหาแสงนั่น
เออ
มีประโยชน์ เอาเวลาทำมาหากินดูแลครอบครัว เป็นบ้า
ตอนนี้ท่าอยู่
อันนี้ตายแล้วกัดจิก
เดี๋ยวนี้ เออ บ้านเมืองมันก็มีกฎหมายเนาะ มีแต่มาเว้ากันกับเพิ่นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ไผผิดไผถูกก็คำ
ข้อยถามแหน่
คำหล้าผิดก็ให้คำหล้ายอม
สมมุติว่า
คำทางนั้นผิดก็ให้ทางนั้นยอม แล้วก็
ลาบ่เคยออกมาเว้าให้ไผนะเอาตรงๆผู้ใดสิชังก็ชังลาบ่เคย
เออใช้ชีวิตไผมัน แล้วก็แล้ว
บ่เคยเว้าให้ไผเจ้าบ่มักบ่มักได้ แต่เจ้าบ่สมควรมาเว้าใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เออ ออกสาธารณะด่าป้อยเขา มันบ่แม่น เราคนลาว เราบ่ได้อยู่อเมริกอกอเมริกา <laughs> อยู่ประเทศที่มัน เออเจ้าเข้าใจบ่เราคนลาวเราอยู่เอเชียเราบ่ได้อยู่ยุโรปโอเค เออ ฉะนั้นแล้ว <coughs> เราเป็นคนลาว ประชาธิวัฒน์ประชาธิปไตยประชาชนลาว สันติภาพเอกราชวัฒนาถาวรสองคำนี้มันขึ้นใจ นั่นแหละ
มันก็บ่แม่นคือสมัยแต่กี้แม่นบ่ มาโลดมาโลด ตีโตต่อโตโลดว่าซั้น <chuckles>
อา โตโตมันหมายถึงว่านักเลง
เออ มาเว้ากันตามเหตุตามผล
เออ นักเลงเขาเอิ้นนักเลง อืม อย่ามา อย่ามาเป็นหมู่ อย่ามาเป็น อัน อย่ามาเป็นพวกว่าซั้น
บ่แม่น อย่าเอาหมามานำเด้อ
อย่าเอามามานำเด้อมันหมายความว่าแนวใดคือถ้าถามในบางคนนี่เนาะ อันนี้ล่ะก็ถามเป็นความรู้เนาะ ถ้าว่า เขาเว้าใส่ร้ายป้ายสีเรา เขา เขา อั่น ด่าเรา เขาเว้าเสียดสีเรา สิกล้าไปหาเขาบ่ อีกอย่างหนึ่งเราบ่ได้สนิทชิดเชื้อบ่ได้แม่นเราสิไปถูกใจเขาได้จั่งใด เคยไปเฮ็ดเล็บแม่น แล้วนางเว้าว่าเฮ็ดเล็บนิ้วหนึ่งสองนิ้วบ่เอาเงิน สติจ้า หล้าเป็นคน เอาคันผู้ใดรู้จักนิสัยหั้นบ่เคยมักเอาเปรียบคนเด้อ อืม แต่คนที่ให้น้ำใจเรา เออ เราก็ขอบใจเนาะ แต่ว่าหล้าเป็นคนที่บ่มักเอาเปรียบคน อืม ให้เบิ่งแต่การกระทำเบิ่งคนน่ะบ่แม่นเบิ่งแต่คำเว้าอย่าฟังหูนี่มันมีสองข้างหัดฟัง ชั่งน้ำหนักเบิ่งเออมันเป็นแนวนี้เนาะแบบนี้ เลาบ่อยู่จักเลาไปไส
จัก อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ
นั่นแหละ ให้ชั่งใจเบิ่ง สิมานัดว่าโอ๊ยให้เราไปหาจักหน่อยไปไทยแล้วอย่าเว้าให้หมายเชิญหั้นเขาหมายสองเทื่อแล้ว เจ้าก็ควรมา อืม อันเบอร์โทรจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยบ่เคยอยากติดต่อ เอาตรงตรง เออ ถ้าว่า เออ อันนั้นอันนี้เราก็ในนามลูกค้าเนาะ ลูกค้าถ้าเจ้าบ่รับเจ้าก็บอกเขาเจ้าบ่รับ เป็นหยังว่าเฟซบ่เล่น เพราะว่าเล่นแล้วมักโทรมายืมเงิน บล็อกถิ้ม เอาง่ายง่ายซะข้อยเป็นคนแนวนี้บ่สนใจอีก แล้วก็บ่แคร์ไผ ทุกข์ข้อยก็อยู่ของข้อย เออ คันข้อยมีหรือบ่มีข้อยก็บ่มักให้ผู้ใดมายืมเงินข้อย คันบ่รู้จัก เอาว่าง่ายง่ายขนาดบุญส่งเราก็รู้จักกัน ถ้าบุญส่งมาขอยืมข้อยก็บ่ให้ เพราะว่าข้อยบ่รู้ข้อยหาก็รู้จัก
โอ๊ยอย่าว่าแต่เงินเลย เบอร์ยังบ่ให้
เออ
<laughs>
ข้อยเว้าตรงตรงซะ ถ้าอ้ายคนนี่ข้อยให้ หรือว่าคนที่รู้จักรักแพงกันอีหลีน่ะข้อยให้ ข้อยก็ต้องเบิ่งชั่งก่อนบ่แม่น อู้ ผู้ใด ยามอันนั้นอันนี้ก็สิเอาไปให้เบิดมันเป็นไปบ่ได้ อืม ขนาดเอื้อยอ้ายน้องกันแท้ยังยืมยากกันยากขอยากเลยเอาเว้าเว้าสังคมปัจจุบันนี้คันบ่อีหลีอีหลอน่ะ เออ อันนี้บ่ให้ก็เครียดน้อยอกน้อยใจจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นใหญ่แล้ว เจ้าบ่มักเขาอันนั้นนี่เจ้าก็พออยู่ต่างคนต่างอยู่บ่สมควรมาเว้าอันนั้นอันนี้ซ้ำบ่นำมาเออเว้าใส่ร้ายป้ายสีเราอีก เขาไปเฮ็ดหยังให้เจ้าข้อยไปเฮ็ดหยังให้เจ้าขายไร่ขายนาเจ้าติหาว่าอันเรานี่ไปขู่ข่มขู่อ้ายอ้ายเจ้าเป็นคนส่งมาเองข้อยสิบอกให้เด้ออ้ายเจ้าน่ะเป็นคนส่งมาเองเลารู้สึกผิดเลาบ่ผิดดอกอาคือข้อยนี่ข้อยสิดีสิชั่วพ่อแม่ข้อยเลาก็ต้องโทษข้อยว่าข้อยเฮ็ดหยังสิดีสิชั่วก็แนวใดก็ลูกเราก็ต้องโทษลูกไว้ก่อน เออ คนอื่นก็ปล่อยเขาไปเลาสิเป็นประมาณนี้สิบ่ยอมปอปั้นลูกเดะอืม <coughs> อันนี้อ้าผู้ใดเว้าหยังก็บ่ได้อันนั้นนี่เจ้าสิเก่งส่ำใดรวยส่ำใดก็แล้วแต่คันเจ้าบ่มีอยู่นำบ้านนำเมืองบ่อยู่คันบ้านคันเมืองคันเอ่อหยังก็แล้วแต่เจ้าสิไปอยู่ไสก็ไปอยู่โลดแต่ว่าในนามข้อยนี่เป็นคนลาวข้อยเป็นประชาชนคนลาวข้อยบ่ได้มาสนใจโฟกัสดอกว่าโอ๊ยคนนั้นสิเม้นด่ามีน่ะผู้ใดอยากด่าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าข้อยบ่รับเอาขอให้สิ่งที่ด่านั้นกลับคืนไปหาซุเจ้าเองแต่ว่าเว้าถึงว่าด้วยความแบบเจ้าคือกันคนลาวคือกันข้อยไปเฮ็ดหยังสร้างหยังให้เจ้าซ้ำบ่หนำหนักให้เราไปหาโตต่อโตเออบ่ต้องมาเป็นฝูงว่าซั้นบ่ต้องมาเป็นพวกเจ้าหมายความว่าใดใดผู้ใดสิไปหาเจ้าคนเรานี่มีเรื่องกันนี่บ่ว่าแต่ลาวเด้ออยู่ไสก็แล้วแต่คือฝั่งไทยคือกันเขาเจ้าบ่ไปอยู่แล้วหาเรื่องเที่ยนอกจากเขาเอาตำรวจไปไปไปลมกันอยู่โรงพักอันนี้ก็คือกันหั้นแหละอืมบ่ต้องมาขู่บ่ต้องอันนั้นอันนี้ดอกหมายเชิญเขาเอาไปน่ะเจ้าเห็นแล้วบ่คันเห็นรับทราบแล้วเจ้าก็มาให้ปากคำเขาสิเอาจั่งใดก็ไกล่เกลี่ยให้มันแล้วซะดีกว่าปบหนีอันนั้นอันนี้บ่แม่นแบบว่าไปเลยเลยซี้นะมันบ่แม่นสร้างหยังไว้มันก็ต้องมาแก้มันบ่แม่นว่าให้คนอื่นล่องลอยอยู่เพื่อหยังคันว่าตัวเองถูกหั้นก็มาคันสิให้หมู่ไปหาตัวเองอยู่เรือนอยู่เรือนเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ค่ะข้อยยังบ่รู้ซ้ำขนาดข้อยไปฮอดบ้านใหม่บัวคำเจ้าก็ยังบ่เห็นมามาเว้าอันบ่อันนั้นอันนี้จับมือมัดศกจั่งซั้นซี้บ่มีผู้ใดมัดศกบ่มีผู้ใดมัดผูกดอกเออของหันบ่